สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม HOK หรือว่า Honor of King นั่นเอง และคลิปนี้เราก็อยู่กับ carry ตัวใหม่ ซึ่งตอนที่เห็นตอนแรกนะครับ ถืออย่างอาวุธอย่างกับ Assassin เลย Assassin ดีๆนี่เอง
It is I who will bring order to Rainbow Bay.
แต่ที่ไหน ได้เป็น carry และ เป็นแบบ ตัวที่ปวดมากผมเจอมาแล้ว เจอตอนอยู่ทีมตรงข้าม ค่อนข้างที่จะปวดเลย คลิปนี้เลยลองหยิบมาเล่นนะครับ
Once, I was a pitiful creature,
อัพ skill หนึ่งนำเลย
crawling through the ashes.
เฮ้ย เราจะทฤษฎีได้ไงวะ
But now all of Rainbow Bay knows my name.
เดี๋ยวจะ บอก combo ที่ผมใช้บ่อยนะครับ อาจจะไม่เหมือนกับตัวเกมที่เขาแนะนำหรือเปล่าไม่รู้ ผมไม่ได้ดูเลยนะว่าตัวเกมมันแนะนำให้ใช้ยังไงนะครับ แต่ผมจะผมจะใช้แบบของผมอะเดี๋ยวลองดูนะ
Can be turned into ash.
ลองดู นี่นะครับ skill หนึ่งแล้วก็เอา skill สองไปมันก็จะเบิ้ลวิบวับอย่างนี้นะครับ ทำให้มีดบินเรามันร่อนอะแล้วก็ skill สามมันจะใช้คู่กันได้นะครับสามกับหนึ่งเนี่ยแล้วก็ตามด้วยสองนะครับ มีดจะออกเป็นสองเล่มเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้หนึ่งกับสองก็จะออกเป็น
Once,
เล่มเดียว นะ
I was a pitiful creature,
ประมาณนั้นนะครับ
crawling through weapons will not be forgotten, and we will not hide.
โดน ใครเห็นก็ว่าตุย นี่ไงสองเล่มสามเล่มสี่เล่มห้าเล่ม <laughs> ใช้หนึ่งสามสองก็ได้หรือสามสองสามหนึ่งสองก็ได้ คือพูดง่ายๆถ้าคุณอยากจะใช้มีดคู่อ่ะต้องใช้ skill สองอันนะครับหนึ่งกับสามอ่ะ จะเอาอันไหนเปิดก่อนก็ได้แล้วแต่สถานการณ์นะผมว่า แล้วแต่เลย เฮ้ย เอ้ย กูขีดแล้ว โอ้โห
Pitiful creature, crawling through the ashes.
รอดเหรอ รอดเหรอ ดูมีดด้วย ดูมีดพี่ด้วย
All of Rainbow Bay knows my name.
อย่างกับมุมแมลง นี่มันลิดมีดบินนี่หว่า ลิดมีดสั้นเลยเนี่ยบอกเลยเนี่ย
Let's blow this place up.
แต่ตัวไม่ใช่ตัวละครจีนนะครับ
Any objections? Well, you.
ไอ้นี่มันจะเล่นผมแรงนะเนี่ยไอ้คนเนี้ย มันเอาจริงว่ะท่านผู้ชม มันเอาเรื่อง มันเอาเรื่อง นี่ไงล่ะ มันจามกระบาลผมหลายรอบแล้ว
Sealed away.
เฮ้ยรอบเดียวนี่หว่า ผมเพิ่งตายไปตัวเดียวนี่หว่า
Burns.
แต่มันโดดมันจะเล่นผมหลายรอบแล้ว
Let's blow this place up. Any objections?
แก๊งนัวนัวนัวเนี้ยนัวเนี้ยปุ๊กปักปุ๊กปักนี่แหละ ดูซะก่อน
Something burning soothes me.
เอฟเฟกต์ skill นี่ขนาดเป็น skin เดิมนะเนี่ยท่านผู้ชม ถ้าเป็น skin rare แม่งจะอลังการขนาดไหนวะ ดีไม่ดีเครื่อง lag <laughs> อดใจไว้ แข็งใจไว้ ไอ้ยากูมาได้พอดีเลย ตามดิ ตามติด วิญญาณตามติด จังหวะนี้ เออ นั่นแหละ โอ้เฮ้ย ไอ้นี่มันแปลงร่าง รอดเหรอ ใครเห็นก็ว่าตุย ใครเห็นก็ว่าตุย โอ้โห เพื่อนเรา เพื่อนเราไม่รอด ลิปปี้สั้น เอ่อ ผมลืมบอกไปด้วย เผื่อคนไม่ทราบนะครับท่านผู้ชม skill หนึ่งเราใช้หนีได้ด้วยนะครับ มันจะวิ่งเร็วนะ และแถมมันวิ่งโดดข้ามกำแพงได้ วิ่งโดดข้ามกำแพงได้ประมาณสองรอบนะครับ แต่มันจะมีระยะเวลาของมันอยู่ ใช้หนีได้อะ
Once,
ใช้ไล่ล่าได้อะ
pitiful creature, crawling through the ashes.
ผมไม่ได้มองว่าแม่งเป็น carry เลยเนี่ยจริงๆ
Bay knows my name.
ถ้ามันแรงกว่านี้หน่อยมัน assassin ดีๆนี่เองนะ
Those who have nothing
ข้ามไปดิเอ อ
also have nothing to fear.
มันจะพักนึงอะครับ ถึงมันจะกระโดดนะ ไม่ใช่ว่ากด skill หนึ่งปุ๊บมันจะกระโดดเลยไม่ใช่นะครับ มันจะพักนึงอะ
Away. We've got our eyes on you.
พร้อมบวก เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมันถึกจังวะ อ๋อนี่มันเหรียญโปรนี่หว่า ถึกแน่ ถึกแน่ นี่ไง หรือว่าเจาะเกาะเรายังไม่มาวะเนี่ย มายังว่าเจาะเกาะเรา มันต้องมาแล้วดิ แต่อันนี้มันน่าจะอัพของแข็งมาว่ะ ออกเจาะเกาะเป็นเปอร์เซ็นต์ดีกว่าผมว่า
Is my name.
ปิดปาร์ต จี๊ดจ๊าด ไปแล้วหนึ่ง
The smell of something burning soothes me.
เอ้าบัฟ
On the ladder of chaos.
มาดิ มาดิ ไม่กล้าเข้าแล้วดิ เฮ้ย เอ้ย โห มันรอผมนี่หว่า นี่ไง <laughs> มันวิ่งจะจ้องจะเล่นผมอย่างเดียวเลยอะ ถูกต้องแล้วล่ะ มันต้องตี carry กับ mage ก่อนนะ
It burns.
เอ้ย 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 ของแข็งเหรอ นี่ไงแข็งเหรอ เอ้ย โห ไม่เข้าได้ไงวะ ยุบสักข้อไหมล่ะ เฮ้ย ข้างหลังโดน โดนล้วงหลังแล้ว ข้ามกำแพงมาดิ มาดิ มาดิ หลบข้ามกำแพงมาแล้ว อ้อมมาแล้ว อ้อมมาแล้ว โดน จะหนีไปไหนครับ ซอยขนาดนี้ อือหือ นี่ตัวถึกเข้าทีหลังได้ไงวะ เฮ้ย สี่หนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย สี่หนึ่ง ให้เกียรติทีมกูด้วย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห <laughs> จะเอาไม่ลงอ่ะ ไอ้ตัวนี้มันคือตัววัวใน อาร์ วี นะ มันคือมันถึกอ่ะ จบได้เลยไหมล่ะ ถามใครมึงเป็นตัวยิงป้อม ยังมีหน้าไปถามคนอื่นเขา เอ้ย เอาคิ้วก่อน หิวจัด หิวบอกเลย โอ้โห เรียบร้อย มันไปไหนละ อันนี้ไง ลุมดิ รออะไร ไอ้ตัวนี้ต้องลุม โอ้โห นี่ขนาดลุมนะเนี่ย เฮ้ย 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 โอ้ดีนะมีดูดเลือด ไม่งั้นตุยไปนานแล้วครับ โอ้ย ดูดไม่ค่อยขึ้น มันออกตัดเลือดนี่หว่า มันออกตัดเลือดป่าวะเนี่ย ทำไมดูดไม่ขึ้น หลอดตันหรือเปล่า เอาเพื่อน แตกไหม เฮ้ย แตกว่ะ เอาหลอยจนเอาเรื่องอะ ยืนดูเลยอะผม เฮ้ย มันกลับไปว่ะ
Flame is sealed away.
มันเกิดก่อนหรือว่ามันกลับไปวะ
Burns.
โอ้โห ตอนแรกนึกว่าเพื่อนจะหลุย จะหลอยได้สำเร็จ ต้องเติมแล้ว ตอนแรกว่าจะยืนดูแบบสบายใจซะหน่อย ไม่เคยทำอะไรให้สบายใจเลย พวกมึงเนี่ย <laughs> ขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับ แตกแล้ว อื้อหือ บางทีมันก็หลุดบ้างอะไรบ้างนะ ต้องขออภัยด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปละ สวัสดีครับ